เขาแอบมองตากันจริงๆด้วยอ่ะ
지금은 이제 아무도 안 계셔가지고
หล่อว่ะเดี๋ยวก่อนขอดูลุคนี้ก่อนลุคนี้คือแบบ เดือนมหาลัยปะอยากไปอยู่ในฮอลล์อ่ะ มันจะเป็นอีก
Today가 24시간도 안 남았어요.
feel นึง สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องสื่อรูปแบบนี้ วันนี้จะมา react TMI EP ที่ 19 ใช่ไหม นานนิดนึง แต่ว่ามาแน่นอน สัญญาแบบมาแน่นอนยังไงก็ต้องมาแน่นอนนะจ๊ะทุกคนเป็นแบบว่าbehind the scene ของ private stage ใช่ไหมเป็นแบบ behind เป็นเบื้องหลังของ private stage today นั่นเองนะจ๊ะทุกคนรีบไปดูกันดีกว่า ฟุกดูในช่องขุมซับนะครับทุกคนเพื่อความอรรถรสที่แบบกลมกล่อมกรุบอะไรเงี้ยนะรีบไปดูดีกว่า แต่ว่าก่อนจะดูอย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันไปด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกคนวันนี้รีบไปดูก่อนคลิป7นาทีดูกี่นาที ไม่รู้ แล้วเสียงแอบเบาเบาๆเบาเบาๆ ทำไมเสียงเบาจังอ่ะ
저희 오늘 TODAY에 리허설 하러 왔습니다.
เชื่อไหมว่าเห็นไอ้นี่ตอนแรกเราคิดว่าเป็นไอ้นี่เนาะ มงกุฎอะ
D-Day 1이잖아요. 저희가 대면으로 보여드리는 무대가 첫 무대여서 긴장도 되는 것 같아요.
확실히 본업이니까 재밌긴 해. 살 것 같아.
เอาจริงฟูคิโอแบบน้องคงแบบ
또 영상에 많은 노 래를 하기 때문에 굉장
คิดถึง stage อะ
히 기대하셔도 좋을 것 같습니다.
อยากไปเนาะอยากแบบไปอยู่ในนั้นเองอะอยากไปอยู่ในฮอลล์อะมันจะเป็นอีก
Today가 24시간도 안 남았어요.
feel นึง
하루도 안 남았어요. 하루.
เฮ้ยน่ารักมาก
하루도 안 남았지.
4시 시작인데.
지금 4시, 지금 4시 넘었잖아. 3시. 그럼 아직 24시간 좀 남았어. 24시간 30분.
น่ารักอ่ะ
진짜 본 공연처럼 이제 하는 무대
น่ารักอะทุกคนขอก้อนหน่อย
떨리네요.
Today가 24시간도 안 남았어요. 하루도 안 남았어요. 하루.
ลุคเนี้ยคือดีมาก
하 루도 안 남았지.
4시 시작인데.
지금 4시, 지금 4시 넘었 잖아.
แล้วลุค นี้แบบดูเด็กมากเลยอ่ะ
3시. 그럼 아직 24시간 좀 남았어. 24시간 30분.
진짜 본 공연처럼 이제 하는 무대입니다. 그래서 떨리네요.
เนาะอิจฉาเธอเมคเก่าปะ
지금은 이제 아무 도 안 계셔가지고
โอ๊ยแต่ลุคเนี้ยไม่ชอบเท่าไหร่
상태이긴 한데 여러분들 계시면 이 제 정말 최선을 다해서 할 테니 TODAY 많이 기대해 주세요.
ไม่ชอบเสื้อผ้า
지금은 이제 아무도 안 계셔가지고 이제 굉장히 힘든 상태이긴 한데
เขาแอบมองตากันจริงๆด้วยอ่ะ
지금은 이제 아무도 안 계셔가지고 이제
เฮ้ยน่ารักปะ
상태이긴 한데 트레분들 계시면 이제 저희가 최선을 다해서 할 테니 TODAY 많이 기대해주세요.
คือสามคนตรงกลางอ่ะฟุกแบบมองผ่านไปเลยอ่ะเพราะว่าแบบเหมือนในโลกนี้มีแค่เขาสองคนอ่ะ
지금은 이제 아무도 안 계셔가지고
shipper เป็นไงล่ะ
상태이긴 한데 트레분들 계시면 이제 저희가 최선을 다해서 할 테니 TODAY 많이 기대해주세요.
น่ารักอ่ะ
D-Day. 오늘이 바로 오늘이 Today예요.
โอ้ยสองคนนี้อยู่ด้วยกันอีกละไม่คือฟุกอาจจะพูดว่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนให้ดูอันนี้เออเนี่ยสัญลักษณ์ตรงเนี้ยใช่ปะก็คือแบบ เขาก็ยังเอาธีมเดิมมาใช้นะธีมสามสีอ่ะเออแบบฟ้าเขียวส้มอะไรเงี้ย ก็รีบคำเถอะ
D-Day. 오늘이 바로
น่ารักอ่ะลูกหมา
여러분들.
큰일 났네 뭐냐. 긴장이 슬슬 된다는 점이
ฉันรักเขาทั้งคู่เลย
바로 오늘
ไหนเอาจองอูมาดิ
D-Day. 오늘이 바로 오늘이 Today예요, 여러분들.
큰일 난 점이 뭐냐. 긴장이 슬슬 된다는 점이.
เออ
그저께부터 계속 이제 몸 상태를 똑같이 유지하기 위해서 잠자는 시간도 똑같이 만들었거든요.
น้องคงคิดถึงมากอ่ะ คิดถึง stage คิดถึงการร้องเพลงคิดถึงการเต้นการซ้อม
오늘 또 이제 저 자리가 원래는 연습할 때는 저 자리가 항상 안 채워져 있었잖아요.
저희를 보러 오시는 사람들이 있다고 하니까 그게 지금 기대돼요. 근데 온라인으로도 볼 수 있다는 게 또 더 기대되죠.
อยากไปดูเนาะ
아, 그럼요. 진짜 있어요. 안에 간지러움이 긁어줄까요? 이제 아니라서. 아니라서 못 긁고. 아니라서 못 긁어요. 팬들의 박수 소리와 발소리를 이렇게 긁어주면 돼요.
10월 2일 2시 반, 1시간 반 뒤에 저희 Private Stage TDA가 공식적으로 열리게 됩니다, 여러분.
โอ้ยลูกพี่ซับแบบไม่นี่มากเลยอะแบบ
10월 2일 2시 반, 1시간 반 뒤에 저희 Private Stage TDA가 공식적으로 열리게 반,
ตอน
1시간 반 뒤에 저희 Private Stage TDA가 공식적으로 열리게 됩니다, 여러분.
Today แล้ววางมาดอะไรงงอ่ะนึกว่าเล่นหนังพีเรียด
10월 2일 2시 반, 1시간 반 뒤에
ดูนะ
저희 Private Stage TDA가 공식적으로 열리게 됩니다, 여러분.
นี่
박수 한번 주세요.
시간이 가까워질수록 확실히 점점 쪼인다.
쫄깃한 맛이 있어요. 정우 보세요, 정우 지금. 그 말 많은 우리 정우 지금 한 말도 없지 않습니까, 여러분?
진짜 긴장된다.
정우 많이 긴장했어요.
คือตื่นเต้นอะเนาะ
봐봐, 시뮬레이션 해봐.
야, 우리 미쳐가네 딱 섰어.
쓰고 그 문을 열어주시잖아요. 근데 이제 거기서 이제 들어갑니다. 이제
야, 그런 거 얘기하지 마.
ลุคแบบตอนเปิดตัวคือน่ารักมากคือแบบดีทุกคนจริงๆนะนี่ชอบสุดละเนี่ยลุคเนี้ย
귀여워요? 애들 긴장하고 있는 거 보면. 넌 솔직히 별로 긴장 안 돼. 들어가면 긴장 되겠죠, 사람이니까.
น่ารักอะลุคนี้อะ
근데 아직까지는
자, 저희 팬분들이 지금 걱정하고 계신 좀
น่ารักอะโอ้ยพี่ฟุกน่ารักอะ
살짝만 보여줘요.
เฮ้ย เฮ้ยน่ารักเออพอน้องไม่เคยเจอ เฮ้ยน่ารักอะ เฮ้ยน่ารักอะ ไม่แล้วคือเทอเมที่ได้ไปอะก็ดีใจมากแล้วนะ น้องก็คือดีใจเพราะน้องไม่เคยเจออะ
저희 팬분들이 지금 걱정하고 계신 좀 살짝만 보여줘요.
เฮ้ยน่ารักอะ เฮ้ยน่ารักอะ สะใจ ตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นเฮ้ยเออแบบน้องคงดีดมากมันดีใจมากอะจริงๆ
정말 릴렉스하고 다시 샤워에 들어가겠습니다. Coming soon.
เฮ้ย เออน้องคงดีใจมากเลยอะ
일단 공연 5분 전이고요. 저 스크린 속에 팀분들이 가득한데 아직 믿기지가 않아요. 제가 두 눈으로 보지 않는 이상 아직까지는 실감이 안 납니다.
ครั้งแรก1 ปีแล้ว
너도 긴장이 쉽지 않아. 살짝 긴장감은 있어야 돼요. 긴장감 없이는 저 무대는
เอออยากไปคอนอ่ะ
만들 수 없어요. 다시 해줘요. 아니, 살짝은 있어야죠. 다시 딱 말해줘요. 말했잖아요. 아, 멋지게 딱 해야죠. 그럼 명언이 아니에요.
โอ้ยคนเยอะอยู่นะพอแบบถ่ายจากมุมล่างอะไรเงี้ย โอ้ยตื่นเต้นแทนน้องเนาะ โอ้ยขนลุกอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ น่ารักอ่ะ อยากไปอยู่ในนั้นอ่ะ เออ ดูอย่างนั้นคงมันเนาะ feel คอนอ่ะแบบ เสียงมันก็หึ่มเหมือนคนละ feel กับดูออนไลน์อยู่แล้วอะ
불이 꺼지고 막이 내릴 때
참 체조의 여러분들.
자, 여러분.
참 체조의 여러분들.
โอ้ยอย่ามายิ้มได้ปะ
자, 여러분. 드디어 저희의 첫 번째 Private Stage TODAY가 끝이 났습니다.
오늘 완전 신기한 경험했어요. 뭐요? 살면서 그 소절 반이 제일 빨리 지나갔어요.
인정.
인정.
그래,
하셨던 거. 사실 파도 타기 하고 싶었는데 혹시 문제 될까봐 참았어. 혹시 문제 될까봐. 다음에 다 하고 싶은 거 다 하지 뭐.
고생하셨습니다. 진짜 멤버들
모두 멤버들, 스태프분들, YG 모두 식구분들 다 너무 감사드리고
고생하셨습니다.
와주신 treasure maker분들
หล่อว่ะเดี๋ยวก่อนขอดูลุคนี้ก่อนลุคนี้คือแบบ เดือนมหาลัยปะ อันนี้คือ Freshie Night หรอมาประกวดเดือนปะวันเนี้ย12คณะอะเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนขอนั่งดูก่อน หล่อเนาะล่อน ประกวดเดือนชัดๆลุคนี้
감사드리고
ลุคที่ถอดผ้าโบออกแล้วอะ อ๋อ เขาขอบคุณเราด้วยนะทุกคน
와주신 treasure maker분들
하나 둘 셋. 오늘 실수한 거는 어쩔 수 없어. 열심히 해도 실수한 거는 사람이면 실수할 수 있어. 그러니까 다음부터 실수 안 하면 돼. 그러니까 너무 자책하지 말고 푹 쉬고. 오늘 먹고 싶은 거 먹어. 원래 항상 그랬지만
อ๋อแล้วก็เป็นภาพเป็นนั่นไงใช่ปะ
나는 이렇게 멤버들 사랑해. 야, 너 왜 그래? 사랑해요. 하나 둘 셋.
คิดถึงน้องด้วยอยากให้น้อง comeback แล้วอ่ะทุกคนฟุกคิดว่าทุกคนก็คือคิดเหมือนกันทุกคนช่วงนี้แบบเฝ้ารอน้องมากอยากให้น้อง come นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฟุกก็เป็นคนหนึ่งที่แบบรอให้แบบอยากให้น้อง come เพราะเห็นตอนที่แบบไปดูแฟนคลับไปดูทือเมะอะไรเงี้ยมันยิ่งแบบเพราะเราก็ลืมไปว่าน้องก็ไม่เคยเจอแบบทือเมะไม่เคยมี showcase อะไรแบบนี้ขนาดนี้ไม่เคยเจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้อ่ะแล้วแบบไม่ใช่แค่ทือเมะที่ได้ไปแล้วแบบดีใจอ่ะคือน้องก็ดีใจเหมือนกันแล้วมันคือยิ่งแบบรู้สึกว่าเรารู้สึกผูกพันกันมั้งมันคงต้องใช้คำนี้แหละรู้สึกว่าแบบผูกพันนะเพราะแบบทั้งตัวน้องด้วยตัวเราด้วยอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบเห็นเขาอย่างเดียวแต่จริงๆเขาก็อยากเห็นทือเมะด้วยนะครับทุกคนประมาณนั้นก็รออันต่อไปว่าแบบจะ come ตอนไหนอะไรตอนไหนตอนนี้มีแต่ของที่แบบขายมาโอ๊ยแล้วพี่ซอกแบบน่ารักมากฟุกขอโชว์การ์ดอันนี้หน่อยอันนี้การ์ดอันนี้อ่ะอันนี้คือน่ารักมากการ์ดมาเนียวอันล่าสุดอ่ะ พี่ซอกน่ารักมากครับทุกคนคือใบแบบคือใบนี้น่ารักจริงๆคือปกติจะไม่เก็บพี่ซอกนะแต่คือเห็นใบนี้แล้วคือแบบขอเก็บนะไม่ปล่อยไม่อะไรทั้งนั้นนะครับทุกคนไปดูคลิปแกะ unbox อันนี้ได้นะมาเนียวไฟโยสกินมาร์กอะไปดูได้แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมเขาด้วยนะทุกคนที่แบบให้ตกแต่งการ์ดแล้วก็แบบร่วมสนุกกันอะไรเงี้ยนะครับทุกคนแบบเผื่อได้รางวัลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้วันนี้มากันแค่นี้คือแบบจบเร็วมากเลยนะคือแบบ7นาทีแล้วคือแบบ YG นางแบบลงตามอารมณ์อ่ะอันนี้อยู่ดีก็จะแบบจะลง TMI EP 19นางก็ลง อยู่ดีนางก็จะลงนางก็ลง ก็มีไอ้นี่อีก มี TMI พี่ซอกใช่ไหมเป็นกล้องเป็นพี่ซอก cam อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวตามมาละกัน react นะครับทุกคนเหมือนแบบนางแบบเดี๋ยวนี้อยากลงอะไรนางก็ลงอ่ะ งั้นแบบการ comeback ที่แบบน้อง spoil คืออะไร ที่น้อง spoil คือจริงๆ คืออะไรยังไง ก็ต้องรอติดตามกันนะครับทุกคนฝากไปดูน้องๆด้วยฝากไปดูคลิป Official ของน้องๆด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวโฟจะแปะลิงก์ไว้ใน description ด้วยนะทั้งคลิปซับไทยแล้วก็คลิป Official เลย อย่าลืมไปปั่นวิว Official ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกด Subscribe กันไว้ด้วยกดกระดิ่งกันไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกคนไว้ไปเมาท์มอยต่อกันในคอมเมนต์มีอะไรยังไงก็เมาท์ต่อในคอมเมนต์ช่วงนี้จะกลับมาละเดี๋ยวแบบไปตอบเมนต์ก่อน <laughs> บ๊ายบายจ้าทุกคน